เขาบอกตัดบุหรี่มันดีต่อปอด ถ้าเกิดตัดหลอดมันคงดีต่อใจ บ้านะ เฮ้ย พอดพอ สวัสดีพวกหมาแก่ ผมลายหมาแก่ก็มูบัดบัดเป็นหน่อย โอเคนะครับ เรามาดูนี่ น่าจะเป็นนาผู้ใหญ่พจน์ครับ พูดฟังเฮียนเรานี่นะพุ่น นี่ครับ เรามาดูข้าวนาปลังครับนะ ไม่ใช่นาปีหรือนาเดือนหรือนาอาทิตย์ แต่มันเป็นนาปลัง เอ้ย แกคิดได้ไงจังไรจัง นี่ครับน้อง โอ้ย นี่นะครับ ทำมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ โอ้ย ทุกทีเลยกูข้าวออกรวงเนี่ย โอ้ย สโลแกนใครไม่รู้นะ นี่ครับ เรามาดูครับ โอ้ย ผลผลิตทางการเกษตรของบ้านพี่น้องสุดๆ จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้ แต่มันก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ถึงไม่สวยเหมือนใครเขา แต่ก็เราก็ทำด้วยใจครับผม ไม่แก้ว โอ้ย ร้อนแดดครับเนี่ย โอ้ย ตากแดด ตากแดด ตาก โอ้ ไม่ตากแดด ตากลม ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้อง โอ้ เพื่อพี่น้องผมชมได้ครับ โอ้ย รักหนูหน่อย รักหนูน้อยๆ แต่ขอให้รักหนูนานๆ มา เฉียบครับผม นี่ครับ เราเดิน โอ้ย นี่น่าจะเป็นไม่ใช่น้ำ มันจะเป็นน้ำ เขาเรียกว่าน้ำประปาหรือน้ำบาดาลครับ นี่สูบขึ้นมา สูบขึ้นมา เนี่ย ใจเงาประหยัด หยัดเนี่ยต้องผมขอด้วยครับ <laughs> ผ่านเลย โอเคนะครับ แล้วถ้ามาฝากพี่ฝากน้อง ผมไปแล้วนะครับเนาะ มีตลอด แต่บ่จอดขาย มีบักอย่างหลายแต่บ่ขายซื่อๆ เก็บไว้ถ้าแก่ผู้เดียวครับผม <laughs> สวัสดีพวกหมาแก่ ไอ้เอ๊ะอะไรหมาแก่ครับผม สวัสดีเนาะ